หมูหยองไปทิ้งขยะใต้ที่นอนดูแม่ดู
เกินมานี่ดิลูก
หมูหยองตรวจดูด้วยว่ามีอาหาร
สวัสดีครับครูเกิลหล่อไหมครับเออครูเกิลหล่อไหมครับ
ดูหยองด้วยหยองก็ได้สงสารไม่มีอะไรกินและหมูหยอ้งมาไม่อิ่มเลย
โอ ยหมูหยองทำอะไรอ่ะ
หยองหาอาหารกิน
หมูหยองทำอะไรคะ
หยองหาไอติมกินอีก
โอ้ยกูเกิลกูเกิลนี่กูเกิลหล่อ สุดหล่อสุดหล่อ
แล้วเมียวล่ะ
อันนี้สุดสวยของมัน
แม่มาดูตรงนี้บ้างมายืนตรงนี้บ้างแม่
โถเธอเนี่ย
นั่นตรงนู้นมีอีกตัว
เก็บเลยนะคะ
แม่
เลอะเทอะมาแล้ว
ตรงนั้นมีอีกตัวไม่เห็นเหรอ
เห็นค่ะ
แม่ถ่ายมั่งดิ นั่นน่ะสบายมากตัวนั้นก็สบาย
หมูหยองของแม่
แม่ไม่ถ่ายมันเลยอ่ะ
หมูหยอง อันนี้ ดูนี่เป็น รักหมา หมา
ก็เกิดเลย
สวัสดีค่ะหมูหยอง
อ้าวมันไม่ให้หนูกอ
หมูหยองสวัสดีค่ะ
ดมัน
หมูหยองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อะไร เกิ นกูเกินกัดพี่แรงไม่
หวัดดีอะไร
สวัสดีค่ะ
ได้ แม่ก็กัดหนูอ่ะหนูจะกอดมันก็กอดหน่อย กัดหนูมาถ่ายแมวบ้าง พี่ถ่ายแมวตรงนั้นหลังนี่ เนี่ยเขาสบายไม่กล้าไปยุ่ง เก็บแมวกาว อันนี้ก็อยากใจมาก ตัวนี้ขยะใต้ที่นอน
อะไรวะ
นี่ขยะใต้ที่นอนนี่ยังเห็นไหมไปเก็บมา อะไร เดี๋ยวจะเก็บดีๆมันไกลเกิน โอ้ย เอาเดี๋ยวยังเห็นไหมนี่ไหมไปเก็บมันเดี๋ยวว่ายังคาบอะไรอยู่เห็นไหม ยังเก็บไม่ได้ยังจะกัดกินมัน
เกินครับ
โอ้ยยังอย่ากัดกินกินไม่ได้
เกินครับ
กินไม่ได้หยองอย่า กินไม่ได้